จงทำพลังอริยธรรมร้อยแปดท่วงท่าทานอหารพุทธชาติพืชผักผลไม้สมุนไพรเจมังสสรัก,กันเถิดหลุดพ้นจากบวงวิบากกรรมเสริมสร้างสมาธิสติปัญญาอาริยธรรมสุขสว่างคร่างคราวแท็ง่างสุขสดใส,สร่ำรวยข้าพเจ้าพ่อพระ,พระอริยธรรมไกลเทพกลเดชบุญรอดโอมอริยธรรมสา,าติ